भगुवातो अरहातो सम्हा सम्फुधसा मच्चि मापति पथा तथा खते नापि सम्फुधा इमच्छा धमा นบบดนี้อาตมาจะได้สแสดงธรรมีกาถาพันรนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อจะได้เป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนความรู้ความฉลาดของพุทธบริษัททางหลายที่ได้มาประชุมพร้อมกันวันนี้วันนี้ก็เป็นวันอาสาลาหะ คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมจัก,กปปวัตนสูตรหรือเรียกว่าปฐมเทศนาหรือเรียกว่าวันนี้เป็นวันที่แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วในโลกแต่ก่อนนั่นโลกนี้ได้มืดมิดทำไมโลกจึงมืดมิดเพราะโลกไม่มีธรรมะถึงมีธรรมะ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องพระพุทธเจ้าแสดงความถูกต้องในวันนี้พระองค์จึงได้ทรงแสดงถึงสัมมาคาว่าสัมมาแปวลว่าความถูกต้องคาว่ามิจฉาคือความไม่ถูกต้องสิ่งที่ถูกต้องนั้นพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคือทางพอดี ืดเรียกว่ามัชฌิมมาปฏิปทาการที่ปฏิมบัติไม่ตึงไปและไม่หย่อนไปการหย่อนไปนั่นใช้ไม่ได้การตึงไปนั่นก็ใช้ไม่ได้เช่นเดียวกันทำม,มากเกินไปของดีถึงทำม,มากเกินไปก็ไม่ได้รับประโยชน์ของดี ทำน้อยเกินไปคือย่อหย่อนเกินไปก็ไม่ได้รับประโยชน์อาหารที่เป็นข้าวปลาอาหารมันก็เป็นของดีแต่ถ้าเราทานมากเกินไปก็ตายแต่เราทานน้อยน,น้อยเกินไปก็เป็นโรคขาดอาหารสิ่งที่พอดีนั้นคือรับประทานแต่เพียงพอดี ในเรื่องของพระเวสสันดรชาดกชูชกที่ไปขอลูกของพระเวสสันดรเมื่อได้มาแล้วก็มาแลกกับทรัพย์สินสมบัติที่พระบิด,ดาพระราชบิด,ดาของพระเวสสันดรประทานให้เพียงวันเดียวเท่านั้นตาชูชกกินข้าวมากเกินไปเลยตาย ในคำพีท่านแสดงว่าท้องแตกตายก็แสดงว่าของดีนั้นถึงแม้ว่ามีมากเกินไปว่ามันดีก็ไม่ดีมันมากไปถ้าหากว่ามันไม่มีเอาซะเลยหรือว่ามีน้อยมันก็ไม่พอใช้เพราะฉะนั้นการที่เราเกิดมาเป็นคนเกิดแล้วก็ต้องแก่ต้องตาย อะไรที่จะเป็นสิ่งพอดีในชีวิตของเราชีวิตของเราที่จะทำความพอดีได้นั้นก็ต่อเมื่อชีวิตเรามีบุญทุกวันถ้าชีวิตของเรามีบุญไม่มากก็หมายความว่าไม่มีคือไม่มีทุกวันเราทำบุญทุกวันทํำไมจะทำได้เมื่อเรามีศีลเราก็มีบุญทุกวัน เรามีภาวนาเราก็มีบุญทุกวันเราสามารถทำได้สินห้าสามารถทำได้ทุกวันหรือเราจะสวดมนต์ภาวนาเราก็สามารถทำได้ทุกวันอย่างนี้เรียกว่ามัชชิมมาปฏิปทาคือข้อปฏิบัติอันเป็นหนทางกลางคือเรียกว่า เราสามารถปรับชีวิตของเรนี้ให้อยู่ในภาวะที่สำเร็จผลประโยชน์บางคนนั้นใช้ชีวิตสัมาเลเทมาใช้ชีวิตด้วยความโลภความโกรธความหลงใช้ชีวิตด้วยความไม่มีสาระประโยชน์ก็เลยมีชีวิตที่ไร้ค่า แม้เขาจะมีชีวิตอยู่เป็นจำนวนร้อยปีก็ไร้ค่าแต่ถ้าชีวิตนั้นเป็นชีวิตที่มีศีลชีวิตนั้นเป็นชีวิตที่มีประโยชน์ที่สุดบางคนคิดว่าเขามียศถาบรรดาศักดิ์สูงสุดนั่นแหละคือชีวิตที่เขาดีหรือบางทีก็คิดว่าเขามีเงินเยอะ นั่นแหละชีวิตของเขาดีที่จริงนั้นถ้าหากว่าเขามียอดถาบรรดาศักดิ์เขามีเงินทองเยอะๆแต่เขาไม่มีศีลเขาไม่มีบุญชีวิตนั้นก็ไร้ประโยชน์เงินทองไม่สามารถจะติดตนตามตัวไปช่วยอะไรเราได้เงินทองเข้าของบ้านเบีอยนแคหาสถาน ลูกเมียสารพัดไม่สามารถจะไปช่วยอะไรเราได้ความดีเท่านั้นที่จะช่วยเราได้เพราะความดีนี้เป็นสิ่งที่เป็นอามากาธรรมเป็นสิ่งที่ไม่ตายคุ้มครองป้องกันช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนจุนเจือส่งเสริมชีวิตนั่นนี้ ให้มีการพัฒนาสูงขึ้นสูงขึ้นตามลำดับผู้เท่มีความประมาทถือว่าเราร่ำรวยมีเงินมีทองมากถือเรามียศถาบรรดาศักดิ์มากแล้วก็เสวยสุขไปตามเรื่องของโลกในที่สุดเมื่อเขาดับชีพทำลายขันเกินถึงคราวตาย เขาไม่ได้อะไรไปชีวิตอันนั้นจะดับวูบแล้วก็ต่ำต้อยลงไปบางทีอาจถึงนรกบางทีอาจถึงเปร็ดบางทีอาจไปเกิดเป็นสัตว์ในฉานแล้วเป็นอะไรเมื่อเป็นเช่นนั้นสมบัติอะไรที่ช่วยเขาได้ความมียอถฐานมันดาศั์ช่วยอะไร ความมีเงินทองเข้าของช่วยอะไรช่วยไม่ได้ชีวิตนั้นก็จะต้องเรียกว่าอับเฉาในที่สุดเมื่อไปเกิดเป็นสัตว์ใดๆฉานพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องไปเกิดเป็นเปรตได้รับความทุกข์ยากลำบากกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ยิ่งมีความทุกข์ยากลำบากยิ่งขึ้น ราเหตุที่เขาไม่สามารถจะทำเงินทองเข้าของเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์ไม่สามารถที่จะทำยศถาบรรดาศัก์เหล่านั้นให้เป็นประโยชน์ผู้ที่สามารถมีความดีรักษาความดีมีความดีไว้ประจำทุกวันเขาผู้นั้นตั้งหาก พระพุทธเจ้าสรรเสริญว่าประเสริฐแท้เขาเป็นคนที่เกิดขึ้นมาด้วยความเฉลียวฉลาดเขาเกิดขึ้นมาด้วยความดีและเกิดขึ้นมาด้วยความมีชีวิตที่ประเสริฐยิ่งความดีและความชัว่วความดีต่างๆไม่ได้วัดกันด้วยความร่ำรวย ไม่ได้รับไม่ได้วัดกันด้วยความสวยความงามแต่ว่าวัดกันด้วยคุณธรรมคุณธรรมเท่านั้นที่จะเป็นสิ่งที่วัดว่าคนนั้นจะเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนชั่วคุณธรรมเท่านั้นที่จะเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าผู้นั้นเป็นคนดีผู้นั้นเป็นคนชั่ว ผู้ที่เป็นคนชั่วผู้ไม่มีคุณธรรมผู้ที่เป็นคนดีเรียกว่าเป็นผู้ที่มีคุณธรรมอันนี้เป็นเครื่องวัดบางคนนั้นมีเงินทองมากแต่ว่าทำแต่บาปโกงเขาก็มีเพราะว่ามีเงินมากเข้าจ้างค่าคนนั้นบ้าง มีเงินมากเขา้ารุกที่คนนี้บ้างมีเงินมากเขา้าขมแหงคนนั้นบ้างมีเงินมากเขา้ากินสุรายาเมาบ้างผิดศีลบ้างลูกเมียใครไม่รู้ทำผิดตะพฤตะพืออันนั้น่จะมีประโยชน์อะไรเมื่อเขามีเงินก็เปล่าประโยชน์เรียกว่าขาดคุณธรรม หรือผู้ที่มียศถาบรรดาศักด์เอายศถาบรรดาศักดิ์คมขู่กูบุคคลผู้อื่นใช้อำนาจค,มค่มกูบุคคลผู้อื่นให้เสียหายอย่างนี้เป็นต้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นบาปกลับคืนมาเป็นของตอนได้รับความทุกข์ได้รับความเดือดร้อนแต่ว่าถ้าหากว่าผู้ที่มีเงินทองมาก แต่เป็นผู้ที่มีศรัทธาเขาก็ได้ชื่อว่าสนับสนุนตัวเขาให้ดีเรียกว่าได้ประโยชน์เกิดคุณธรรมมีเงินมีทองก็ไปสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลให้ทานคนยากคนจนพยายามช่วยเหลือมนุษย์ให้พ้นจากความลำบากยากเข็นนั่นเขาเรียกว่าสร้างบุญเพิ่มขึ้นเรียกว่าคุณธรรม มียศถามียศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจวาสนาใช้อำนาจเหล่านั้นช่วยเหลือบุคคลผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากช่วยเหลือบุคคลผู้ที่มีความลำบากอำนาจเหล่านั้นก็กลับกายเป็นประโยชน์ก,กลายเป็นผลอันยิ่งใหญ่ผู้ที่สร้างความดีต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่ว่า เขาจะทำไม่ได้เขาทำได้และทุกคนก็ทำได้เพราะอะไรเพราะว่าคำสอนของพระพุทธศาสนานั้นดังกระหึ่มอยู่ทั่วประเทศไทยยิ่งในวันอาสาฬหาบูชายิ่งดังกระหึ่มอยู่ทั่วทุกมุมทั้งสถานีโทรทัศน์ทั้งสถานีวิทยุทั้งหนังสือพิมพ ทั้งหนังสือวารสารต่างๆประกอบทั้งวัดวาอารามทั่วประเทศต่างก็ส่งเสียงธรรมะอันนี้ออกประกาศเพื่อที่ให้ประชาชนได้ยินได้ฟังเก็บเอาไปเป็นคำสั่งสอนละความชั่วประพฤติความดีละอบายามุกต่างๆ,ๆ,ๆอบายามุกนั้นคือการเสพสุราอบายามุกการเล่นพน,นันอบายยมุก เนี่การครบคนชั่วเป็นมิตรอบายมุกอบายแปลว่าสิ่งเสือ่อมมุกแปลว่าหนทางหนทางไปสู่สิ่งเสือ่อมเรียกว่าอบายมุกเพราะฉะนั้นเมื่อเสียงธรรมะเนี่ได้กระหึ่มเข้ามาสู่จิตใจแล้วย่อมจะยังความเยือกเย็นให้เกิดขึ้นทีนี้อยู่ที่ผู้ที่รัก ประชาชนคนทั้งหลายต้องตั้งเครื่องรับเพื่อที่จะให้ธรรมะเข้าไปฝังสนิทติดอยู่ในใจเหมือนกันกันกบวิทยุเครื่องสอง่งทอสถานีโทรทัศน์เครื่องสอง่งเครื่องส่งแม่จะดีเท่าไรแต่คนไม่มีเครื่องรับประโยชน์ก็ไม่ได้ส่งให้ใครดูส่งไปก็ไม่มีอะไรไม่มีเครื่องรับ แต่เมื่อสถานีเครื่องทรงดีแล้วก็ยังมีสวิทยุโทรทัศน์เป็นเครื่องรับก็ทำให้เกิดประโยชน์ต้องตามที่ต้องการชัน้นใดก็ดีธรรมากของพระพุทธเจ้าที่ดังเกะืะอหนมอยู่ในวันอาสาฬหาเช่นนี้ท่านทั้งหลายตั้งเครื่องรับไม่ดี คือตั้งจิตของเราไว้ให้เที่ยงการตั้งจิตให้เที่ยงนั้นเปรียบประดุจภาชนะภาชนะนั้นก็คือสิ่งที่รอรับถ้าภาชนะนั้นตะแคงน้ำใส่ลงไปเท่าไหร่ก็ไหลหมดถ้าภาชนะคว่ำเลยไม่ต้องรับกันเลยถ้าภาชนะหงายก็รับน้ำฝนได้เต็มที่ จิตใจของเราก็เหมือนกันเรามีอะไรเป็นเครื่องสักฟอกจิตใจของเราเรานำธรรมะสิ่งใดมาเป็นเครื่องสักฟอกจิตใจของเราให้ใจของเรานั้นค่อยเกิดความสะอาดขึ้นตามลำดับเกิดความสะอาดขึ้นมาได้เมื่อไรใจของเราก็เรียก,กว่ามีสติมีปัญญาก็เรียกว่า แสงสว่างคือปัญญานักทีปัญญาสมาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาย่อมไม่มีปฏิบัติธรรมคือการกระทำจิตเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนาเพราะว่าใจของคนเรานี้คือใจที่เปรียบประดุจลิง ลิงนั่นมันอยู่สุดไม่เป็นมันก็จะต้องกระโดดไปต้นไม้ต้นนั้นต้นโดดไม้ต้นนี้ถ้าหากว่ามันจะอยู่เฉยเฉยมันก็ยังขยับตาตามมันก็ยังขยิกมันอยู่เฉยไม่ได้ใจของมนุษย์ก็เช่นเดียวกันเปรียบเหมือนลิงมันสายแสไปตามอารมณ์ต่างๆสุดแต่มันจะไปเมื่อมันไปเกิดความฟุ้งซ่าน ดีไม่ดีเกิดบ้าบอกันไปเพราะอารมณ์ควบคุมจิตใจไม่อยู่แต่การที่เราควบคุมจิตใจอยู่นั่นถือว่าประเสริฐแล้วแนวแหละถ้าหากว่าจะให้ประเสริฐยิง่งขึ้นไปกว่านั้นก็นั่งสมาธินั่งสมาธิขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้ายมือเบื้องขวาหายทับมือเบื้องซ้ายวางไว้บนตกักหลับตานึกพุโทโธเท่านี้ก็เป็นสมาธิ หนาทีสิบนาทียี่สิบนาทีชั่วโมงนั่งสมาธิไปการนั่งสมาธิไปเช่นนี้หลายวันเข้าจิตนี้ก็จะมีกำลังเรานึกพุทโธเท่านั้นก็ถือว่าเราภาวนาแล้วจิตมันเป็นสมาธิแล้วโยมทั้งหลายต่างคนต่างก็พูดว่าแม้ทำตั้งนานทำไมไม่เกิดสมาธิ แท้ที่จริงเป็นสมาธิอยู่แล้วยอมเองก็ไม่รู้เหมือนกันกับเงินมันไหลามาเต็มแซบแล้วเต็มกระเป๋าแล้วย้อนยังว่าเงินอยู่ที่ไหนอย่างเนี้ยโง่หรือว่าฉลาดหรือว่าตาบอดหรือว่าตาแจ้งเงินเต็มกระเป๋าแล้วยังหาว่าไม่มีสัก,กตงังอย่างนี้ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเมื่อเราพากันนึกพุโทโธว่าพุโทโธ เพียงเรากำหนดพุทโธเท่านั้นจิตก็เป็นสมาธิแล้วเหมือนกันกับคนขับรถพอเวลาจับพวงมาลัยปั๊บนั่นคือสมาธิถ้าไม่เป็นสมาธิจับพวงมาลัยไม่ได้จะไปจับมันถูกที่ไหนเพระจับปั๊บนั่นคือสมาธิหรือว่า <c oughs> <c oughs> เมื่อเราอ่านหนังสือ เราจับหนังเสือพักถือว่าจิตเป็นสมาธิแล้วอ่านหนังสือเป็นตัวตัวไปรู้เรื่องเป็นสมาธิแล้วถ้าไม่เป็นสมาธิอ่านไม่รู้เรื่องหรอกฉันใดก็ดีการเทศพวกเราว่าพุทโธพุทโธพอพุทโธพับเป็นสมาธิแล้วนะยอมบางคนบอกว่าพุทโธเทลรยก็ไม่เห็นมันสงบ นี่เรียกว่าพูดไม่เป็นเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วยังหาว่าไม่มีเมื่อพุทธโธไปเท่าไหร่นั่นแหละคือสมาธิจะทีทหากว่าเราจะทำสมาธิให้ยิ่งขึ้นไปเราละพุทธโธซะแต่เราก็กำหนดจิตให้เที่ยงได้เรียกว่าจิตเราเลื่อนชั้นขึ้นไปอีกแล้วญาติโยมทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายได้พากันมาฝึกฝน หรือทำสมาธิในที่นี้ถือว่าทุกท่านเป็นสมาธิกันมาแล้วทานั้นมากหรือน้อยอันนี้ก็สุดแล้วแต่ความขยันของใครถ้าใครทําสมาธิได้ผู้นั้นน่าจะเป็นผู้ประเสริฐเลิศจริงๆสามารถที่จะควบคุมในสิ่งที่บุคคลผู้อื่นทำไม่ได้ เกิดความเยือเกเย็นเกิดความสบายเกิดความผ่องใสเกิดความสะอาดอยู่ในจิตใจนี่แหละาหากว่าเราได้เป็นผู้ที่ทำสมาธิมาตามลำดับเกิดความสบายนั่นแหละได้เงินเยอะแล้วหวบางคนบอกว่าแม้ทำสมาธิมาตั้งนานไม่เห็นมันได้อะไรเลย มันได้แล้วแต่ว่าคนนั้นเขาไม่รู้ทำ,ทำไปเถิดสมาธิต้องใช้การใช้เวลาคือเรียกว่าใช้ชั่วโมงบินจะต้องใช้ชั่วโมงบินให้มันยาวๆทำไปเรื่อยวันที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเดือนสองเดือนสามเดือนกี่วันกี่ปีทำไปเรื่อยไป,อยไปพอทำไปเนี่ยทำเท่าไหร่มันก็ได้เท่านั้นอ่ะ อย่างเรนึกพุทโธเท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้นได้เยอะทีเดียวสําหรับการทำสมาธิทุกวันเมื่อทำสมาธิไปแล้วเนี่ยมันเกิดความสงบความสงบนั่นคือ,อความที่มีสมาธิมากมันมากเทียกว่ารวมตัวมากขึ้นตามลำดับจากขณิกาสมาธิเป็นอุปจาระจากอุปจาระเป็นอัปปนาเ,เมื่อเป็นสมาธิก็ เสร็จแล้วก็เป็นวิปัสนาเป็นวิปัสนาคือพิจารณาถึงความเกิดความดับคือพิจารณาร่างกายเนี่ยให้เห็นว่าเกิดมาแล้วก็ตายไปจกนกระทั่งเกิดนิพพยาญความเบื่อหน่ายขึ้นมาอย่างนี้เรียกว่าวิปัสนาเรียกว่าสมถาวิปัสนาถ้าใครทําได้ผู้นั่นจะเป็นผู้ประเสริฐหรือเป็นผู้ดีจริงๆ เรียกว่าได้กําไรในชีวิตนี้ท่านทั้งหลายขอให้คิดเถิดว่าชีวิตที่มีค่านั้นคือชีวิตที่มีศีลสมาธิปัญญาชีวิตที่ไม่มีศีลสมาธิปัญญาไม่มีค่าหรอกร่างกายนี่เรามาอาศัยจกลวคร้าไม่ช้าก็แก่ไม่ช้าก็ตายไปยกันทั้งนั้นแต่ในขณะที่ยังไม่แก่ไม่ตายนี่เราพากันสร้างความดีนี้ไว ขอให้ทุกคนจงพากันเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่อาตมาได้ชี้แจงแสดงมานี้เมื่อท่านทั้งหลายได้สดับรับรสซึ่งพระธรรมเทศนาที่อาตมาได้แสดงมานี้แล้วจงพากันนำไปพินิจพิจารณาเมื่อเห็นดีเห็นชอบประการได้แล้ว ก็จงพากันประพฤติไปตามก็จะประสบความสุขความเจริญงอกงามในธรรมวินัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทีภาราตรีการดังได้แสดงนาเอวัมก็มีด้วยประการะชนียะถา,าวริวหาปุราปริปเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกปติอิจิตังปติสังตุมหังทิ่เปเมวสมิจฉุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะามณีโชติราโสยะาสพีติโยวิวัจันตุสพะโรโววินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติขาโยโกภวะอภิวาจนาเสตินิจังพุทธาปจายโนจตตาโรธรรมวัฒนตอายุวันโนสุขัง